เราจะสแกนเนี่ยครับขายไปเลยก็ได้นะครับนี่ครับสแกนขายไปอย่างนี้เลยก็ได้เนาะสแกนก็ไป3ทีนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็น3ชิ้นเนาะหรือเราจะพิมพ์3ชิ้นนะครับแล้วก็เท่ากับแล้วก็สแกนเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่าจำนวนชิ้นนะครับที่เราขายได้ตอนนี้คือ8ชิ้นนะครับแล้วก็รวมเป็นเงินทั้งหมด135บาทนะครับเราสามารถใส่ส่วนลดนะครับเราให้ส่วนลด5บาทเนาะก็จะเป็น130บาทนะครับแล้วก็มาใส่ตรงยอดเงินรับชำระสมมติชำระเป็นเงินสดมา200บาทพอเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับหากลูกค้าต้องการสลิปนะครับก็กดปริ้นสลิปตรงนี้นะครับระบบก็จะวิ่งมาที่หน้าปริ้นสลิปเนาะก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับหลังจากที่เราสั่งปริ้นแล้วนะครับก็ทำการกดคิดเงินโปรแกรมนะครับก็จะทำการตัดสต็อกให้เราเรียบร้อยเนาะแล้วก็เอาจำนวนเงินต่างๆนะครับไปคำนวณอยู่ในหน้าประมวลผลนะครับดูหน้า database นะครับหน้า database ก็เนี่ยครับจะมีการขายสินค้าที่เราขายไปเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้นะครับตัดให้เราเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมาโชว์ตรงนี้ว่ายอดขายเนี่ยขายไปได้เท่าไหร่ซึ่งเป็นยอดขายที่หักส่วนลดแล้วด้วยนะก็จะเหลือ125บาทนะครับกำไรก็จะเป็น35บาท20สตางค์อ่ะทีนี้สำหรับน้องๆที่มีคำถามนะครับว่าสมมุติว่าขายสินค้าที่มันไม่มีบาร์โค้ดทำไงเนาะสมมติพี่เป็นร้านวัสดุก่อสร้างแล้วกันนะครับสินค้าบางอย่างเนี่ยมันไม่มีบาร์โค้ดนะครับอย่างเช่นท่ออย่างเงี้ยพี่ก็จะพิมพ์รหัสสร้างรหัสมันขึ้นมานะครับ8741นะครับแล้วก็ไปติดที่ตัวสินค้าเนาะเวลาลูกค้าถือมาพี่ก็แค่พิมพ์8741เข้าไปในระบบเนี่ยครับเราสามารถทำอย่างนี้ก็ได้นะครับใส่12แล้วก็เท่ากับเนาะแล้วก็ใส่รหัสสินค้าเข้าไปนะครับเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเหล็กข้ออ้อยเนาะขายยี่ห้อนู่นนี่นั่นจำนวนที่เราขายก็คือ12ชิ้นนะครับก็ทำได้เหมือนกันเนาะ8ชิ้นอ่ะเท่ากับสมมติอีกสักอันนึงแล้วกันมานี้นะครับก็ง่ายๆแบบนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับพอเราพิมพ์ปุ๊บมันก็จะขึ้นรายการมานะครับแล้วเราก็ขายรายการต่อได้เลย นะครับก็ประมาณนี้เนาะใช้งานไม่ยากนะครับแต่สมมติเนาะเราพิมพ์ไปแล้วแล้วเราต้องการยกเลิกทำไงถ้าเรายกเลิกรายการเดียวแล้วก็มากดที่ตรงนี้แต่ถ้าเราต้องการยกเลิกทั้งหมดเนาะเราขี้เกียจกดตรงนี้หลายๆทีแล้วก็มากดถังขยะนะครับมันจะยกเลิกให้เราหมดเลยทีเดียวเลยเนาะ เดิมมันมี25ชิ้นเนาะแล้วก็เราขายไป24ชิ้นนะครับทำให้สต็อกตอนนี้มันเหลือแค่ชิ้นเดียวนะครับซึ่งเราไปกำหนดสต็อกขั้นต่ำเนี่ยเท่ากับ2ชิ้นดังนั้นเนี่ยครับสต็อกที่เหลือปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าสต็อกขั้นต่ำเนาะมันก็เลยโชว์ alert ขึ้นมาว่าตอนนี้มีสต็อกต่ำนะครับอยู่1รายการนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกเข้าไปดูนะครับเนี่ยครับมันจะวิ่งมาที่หน้านี้เลยเนาะมันจะบอกว่าตอนนี้ของที่สต็อกต่ำมีแค่รายการเดียวนะครับก็คือรายการนี้นะครับเหลืออยู่ห่อเดียวเนาะเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับปริ้นนะครับแล้วก็ปริ้นหน้านี้ครับถือไปแมคโครโลตัสนะครับแล้วก็ไปซื้อของมาเติมร้านได้เลยเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปไล่เช็คสต็อกทุกวันนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เนาะจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสในการขายนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือการเช็คสต็อกเนาะตัวระบบนี้นะครับเวอร์ชัน2เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ครับแล้วตัวระบบนะครับจะดึงนะครับรายการสินค้าที่เรามีทั้งหมดอยู่ในร้านเนาะมาพร้อมทั้งจำนวนคงเหลือนะครับให้เราดูอยู่ตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะปริ้นตัวนี้ครับไปนับสต็อกได้เนาะซึ่งข้อดีของไอ้ตัวระบบเนี้ยเราไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นจะต้องนับสต็อกทั้งร้านนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะต้องนับสต็อกทั้งร้านเลยเนาะแล้วก็ปิดร้านนับเลยอย่างเงี้ยมันจะเสียโอกาสในการขายเยอะมากเนาะ เวลาเราเช็คสต็อกเสร็จเนาะเราจะเอาแค่รายการนี้นะครับชุดตรวจโควิดยี่ห้อโคแวคนะครับโคโยเทคนะครับกับรายการที่เป็นยาบำรุงไดมอนด์นะครับที่สต็อกมันไม่ตรง นะครับเอาตัวเลขเนี้ยไปแก้ไขจำนวนนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ keyword เนาะมันก็จะมาทั้งหมดเลยนะครับมาเลือกหาอย่างเงี้ยมันใช้เวลาเนาะเราก็มาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้ครับพิมพ์ว่า Diamond DAIMON นะครับพิมพ์ไม่ครบก็ได้นะครับพิมพ์ไดโมมันก็ขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับพอคลิกมาปุ๊บอะไรก็ได้ครับที่มันเป็น keyword คำว่า keyword ก็คือมีคำนั้นนะครับอยู่ในชื่อสินค้าเนาะมันจะโชว์ขึ้นมาเนาะพอเราเลือกปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะโชว์ยาบำรุงของเราเนาะ20 แคปซูลตอนนี้เหลือ 50 แผงพี่บอกเอ้ยไปนับใหม่แล้วเว้ยไม่ใช่ 50 มันมีแค่ 30 พี่ก็ใส่ตรงนี้ครับเป็น 30 แผง นะครับเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับพอเรากดถูกเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับตัวระบบก็จะทำการแก้ไขจำนวนให้นะครับยาบำรุงไดมอนด์20 แคปซูลเนาะตอนแรกมันมีอยู่ 50 เห็นไหมครับเราไปนับใหม่ได้ 30 มันก็จะบอกว่าตอนนี้สต็อกมันหายอยู่ 20 นะครับก็จะเก็บ record ไปให้ด้วยว่าสต็อกมันหาย 20 นะปัจจุบันก็เลยเหลือแค่ 30 แล้วก็สแกนเข้าไปครับ นะครับแล้วเราก็ใส่ชื่อเข้าไปครับ หน่วยขายเราขายเป็นห่อนะครับต้นทุนเนี่ยซื้อมา 12 บาทนะครับเราจะขาย 20 บาท ถ้าเป็นสมาชิกนะครับเราขาย 18 บาทเนาะสต็อกขั้นต่ำพี่จะให้มี 6 ชิ้นนะครับแล้วก็ยอดยกมาครับพี่ซื้อมาทั้งหมด 24 ห่อก็ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเราก็กด record หน้า dashboard จะประกอบไปด้วยกราฟทั้งหมด 3 ตัวเนาะตัวแรกเนี่ยจะเป็นกราฟยอดขายกับกำไรย้อนหลัง 2 ปีนะครับไอ้ที่ขายไปได้ 390,000เนี่ยหักต้นทุนสินค้าแล้วจะเหลือ 97,000นะครับส่วน 2 กราฟล่างนะครับอันนี้จะเป็นกราฟเดือนนะครับก็คือเราสามารถมาเลือกเดือนตรงนี้ได้ครับเราอยากจะดูของเดือนไหนเนาะก็สามารถดูย้อนหลังไปได้จนถึงวันแรกที่พี่เปิดร้านเลยเนาะเนี่ยของเดือนมีนานะครับยอดขายก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับวันที่ 1 ขายได้เท่านี้วันที่ 2 ขายได้เท่านี้กำไรก็จะประมาณเท่านี้หากเราอยากรู้ยอดเงินเนาะเราก็เอาเมาส์ไปชี้เฉยๆนะครับมันก็จะมียอดเงินขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆนะครับสมมติอยากจะดูของเดือนเมษานะครับ นะครับช่วงเดือนเมษาช่วงสงกรานต์เนี่ยก็คือขายดีวันที่ 13เนาะช่วงนั้นจะเป็นช่วงอุปกรณ์สงกรานต์เนาะแล้วก็หลังจากนั้นคนหายไปจากซอยหมดเลยไม่รู้หายไปไหนนะครับโผล่มาอีกทีคือวันเสาร์ที่ 16นะครับก็ประมาณนี้เนาะที่กราฟมันจะแสดงเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะบอกว่าเอ้ยช่วงวันพฤหัสที่ขายไม่ดีเลยนะครับจะมาขายดีช่วงวันเสาร์ที่จันทร์เนี่ย3วันเนี้ยขายได้เป็นเกิน 50% เนี่ยดังนั้นหากเราจะทำโปรโมชั่นควรทำวันไหนครับ นะก็ควรทำวันเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วก็วันจันทร์ประมาณนี้นะครับ